สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญชาแนลทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่พลังแห่งความสุขความสำเร็จ ทั้งในทางโลกและทางธรรมค่ะ ช่องมิ่งขวัญชาแนลจะนำพาคุณพบกับ เคล็ดลับในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของทางโลกหรือทางธรรมค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในชีวิตเราอาจจะเคยเจอคนมากมายหลายประเภทหลายอย่างหลายนิสัย เชื่อว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ส่วนมากจะต้องเคยเจอและเคยโดน คนที่มีลักษณะนิสัยแบบนี้นะคะ หนึ่งก็คือคนที่ชอบเหยียดหยามด้อยค่าคนอื่น และสองคือคนที่ชอบมีจิตอิจฉาริษยาผู้อื่น ซึ่งคนสองลักษณะนิสัยนี้ ชีวิตเขาไม่มีความสุขค่ะ เขาถึงได้ดูถูกถึงได้อิจฉาคนอื่น คนใดที่มีความสุขจำไว้นะคะว่าจะไม่อิจฉาใคร จะไม่ ด้อยค่าใครเด็ดขาด เรามาสังเกตคนที่ดูถูกเหยียดหยามคนอื่น ส่วนมากครอบครัวจะมีแต่เรื่องเดือดร้อนเป็นทุกข์กันอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางกายทางใจ มักจะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดง่ายโดยไม่ทราบสาเหตุ การงานก็มักจะมีอุปสรรคไม่ราบรื่น เพื่อนฝูงมิตรสหายก็ชอบจะตีจากไม่ชอบร่วมงาน ไม่ค่อยมีคนอยากคบหาสมาคม คนที่ชอบดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น จะเป็นคนที่พูดอะไรโดยไม่คิด พูดโดยไม่ระวัง พูดแบบไม่ใส่ใจและไม่ให้เกียรติคนอื่น พูดถากถาง พูดดูถูกเหยียดหยามกัน พูดอย่างเดียวยังไม่พอ ยังมีการแสดงออกทางสีหน้าให้เห็นกันอีก มันจึงทำให้อะไรต่อมีอะไรแย่ลงไปทุกทีทุกที คนเรามักจะมีพฤติกรรมอะไรแปลกๆ เรื่องส่วนตัวของตัวเองมักจะมองไม่เห็น แก้ไขยังไม่ได้ แต่กลับชอบมองดูชีวิตความเป็นไปของคนอื่น การดูถูกเหยียดหยามก็ยิ้มยิ้มย่องเยาะเย้ยถากถางผู้อื่น คนที่ทำอย่างนี้กับคนที่กำลังได้รับความทุกข์นั้น จะเกิดผลกรรมแก่ตัวเองโดยที่ตัวเองไม่ทันรู้ตัวค่ะ เราเป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั่นคือเราเป็นผู้ที่มีจิตใจสูงให้จำไว้ว่าเรื่องราวอย่างนี้อย่าไปทำไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตเลยแม้แต่น้อย คุณอาจจะเคยได้สัมผัสกับคนอย่างนี้มาไม่น้อย กรรมที่เขาทั้งหลายได้รับก็จะค่อนข้างคล้ายๆกัน ซึ่ง หากทำกรรมแบบนี้จะเห็นผลทันตาค่ะ จะ มีแต่เรื่องราวที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต เพื่อนฝูงผู้คนก็จะค่อยๆถดถอยห่างหายออกไปจากชีวิต คนที่เป็นอย่างนี้มักจะมีสถานการณ์ชีวิตหรือสภาพชีวิตในบั้นปลายที่กลายเป็นคนที่โดดเดี่ยว ซึ่งผลกรรมจากการดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นนั้น จะสร้างวิบากกรรมดังนี้ค่ะ 1. สืบเนื่องจากผลกรรมเก่าที่เคยทำเอาไว้ ชาตินี้จึงทำให้รูปร่างหน้าตาไม่ดีหรือพิกลพิการแค่แกรน จนถึงทำให้ยากจนข้นแค้นอดอดอยากอยากไม่มีจะกิน ประการที่สองผลกรรมที่สร้างขึ้นในชาตินี้ ชาติปัจจุบันนี้จะทำให้หากินยากลำบากติดขัด ไม่ราบรื่นและไม่ค่อยสำเร็จ ประการที่สามผู้คนรอบข้าง เมื่อเขารู้นิสัยเราแล้วเขาจะรังเกียจ เขาอาจจะแสดงออกบ้าง หรือไม่แสดงออกบ้าง ประการที่สี่หามิตรแท้ได้ยาก เมื่อถึงเวลาที่ตกระกำลำบาก ก็ไม่มีใครที่จะยื่นมือให้ความช่วยเหลือต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว ประการที่ห้าเมื่อจบชีวิตลงไปบุพกรรมอันนี้ก็จะนำพาไปเกิดในอบายภูมิ หรือไม่ก็กลับมาเกิดในใช้กรรมอันนี้วนเวียนไป ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านจึงได้สอนว่า อย่าได้ดูถูก อย่าได้เหยียดหยามใคร เมื่อเห็นเขาตกทุกข์ได้ยากกำลังจนกำลังน่าทุเรศเราอาจจะมีเวลานั้น หรืออาจจะยิ่งกว่านั้นก็ได้เมื่อถึงวาระเข้าจริง ๆ เพราะเรื่องของกรรมไม่มีใครที่จะหลีกเลี่ยงได้ กรรมดีกรรมชั่วเราก็มีทางที่จะสร้างได้เช่นเดียวกับบุคคลทั่ว ๆ ไป ทุกคนสามารถจะมีทั้งกรรมดีกรรมชั่วได้นั่นเอง ผู้สงสัยกรรม เชื่อว่าไม่มีกรรม เชื่อว่ากรรมไม่มีผล จะทำให้คุณนั้นลืมตน จนกลายเป็นผู้ที่มืดบอดอย่างช่วยไม่ได้ กรรมคืออะไร กรรมคือการกระทำไม่ว่าจะเป็นการกระทำทั้งกายวาจาใจ ผลก็คือความสุขหรือความทุกข์ มนุษย์ที่เกิดมาก็เกิดมาแต่กรรม เป็นอย่างไรก็เพราะกรรมตั้งแต่อดีตที่เราทำมาส่งผลให้เรามาเป็นแบบนี้ จึงให้ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่านพึงตระหนักถึงกรรมว่ามันมีต่างๆกัน และเนื่องจากเรานั้นเป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ผลจากการที่กระทำสิ่งใดที่ไม่ดีมันจะส่งผลต่อเรามากกว่าผู้อื่น จึงพึงระมัดระวัง มีสติในทุกปัจจุบันขณะในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการพูดการคิดหรือการกระทำนี่คือเรื่องที่เราจะต้องระมัดระวังและอย่าหาทำค่ะ ใครจะเป็นอย่างไร ใครจะดูถูกใคร ใครจะดูถูกเรา เราก็อย่าไปดูถูกเขาตอบนะคะ เราพึงระมัดระวัง ใครจะเป็นอย่างไรก็ช่างเขา ดูแลจิตใจของเราให้ดีเป็นดีที่สุด อย่าพึงไปทำกรรมชั่วแข่งกับคนชั่ว เราจงยกระดับจิตใจของเราให้สูง เพื่อที่จะนำพาตัวเองหนีพ้นเวรพ้นกรรมให้จงได้ พึงระลึกไว้แบบนี้เสมอ และอีกเรื่องราวหนึ่งที่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือควรที่จะเตือนตัวเองให้ได้ นั่นก็คือความอิจฉาริษยา ความอิจฉาริษยานั้นเป็นเรื่องราวที่ทำได้ง่ายมาก ใครที่มีความอิจฉาริษยาจงสังเกตว่าส่วนมาก เขาจะเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า เป็นคนที่ทำบุญมาน้อย เป็นคนที่ ด้อยค่าตัวเอง เป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ทัดเทียมคนอื่น เมื่อความรู้สึกอย่างนั้นเกิดขึ้น มองเห็นผู้อื่นได้ดี ก็มักจะติฉินนินทาอิจฉาเขาว่าร้ายกล่าวร้ายเขา โน่นนี่นั่น แทนที่ว่าเห็นคนอื่นได้ดีจะดีใจด้วย กลับหาเรื่องมาโต้แย้งมาแซะ มากล่าวหามาทำให้เขาดูด้อยค่าลง ทั้งที่จริงๆ ผู้ที่อิจฉาริษยาเขานั้น คือผู้ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่านั่นเอง อย่าไปทำตัวแข่งกับคนประเภทนี้ จงพึงตระหนักว่าตัวเองเป็นคนที่มีคุณค่า มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง และก็ให้ค่าคนอื่น ไม่ต้องไปอิจฉาใคร ในเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นคนที่มีค่า เราก็จะไม่อิจฉาใครเลยค่ะ คนที่อิจฉาคนอื่นนั้น มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความร้อนรุ่มอยู่ในจิตใจ เห็นผู้อื่นได้ดีก็ทุกข์ นี่จะเป็นการสุมไฟเข้าใส่จิตใจของตัวเอง หาความสุขไม่ได้ตลอดเวลา แต่ถ้าเมื่อใดที่เราเข้าใจและรู้จักรักตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเอง เราจะมีความสุข เราจะมีความภาคภูมิใจในตัวเอง รู้จักมองคนอื่นด้วยความเมตตา ด้วยความกรุณา ด้วยความยินดีเมื่อเขานั้นมีความสุขค่ะ เราก็จะมีความสุขตามไปด้วย คนที่มีใจอิจฉาริษยาคนอื่น เป็นคนที่น่าสงสารมาก และวิบากกรรมที่เขาจะได้รับนั่นก็คือ ข้อ 1 จะเป็นคนที่ไม่มีอำนาจวาสนาไม่มีบารมี ข้อ 2 จะเป็นคนที่ไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นหนึ่ง เป็นได้แค่ตัวสำรองหรือเป็นรอง หรือเป็นเงาของคนอื่นเท่านั้นเอง ข้อ 3 คือเป็นคนที่มีจิตใจร้อนรม ร้อนรน ร้อนรุ่ม ไม่มีความสุขในชีวิต เพราะจิตใจมัวแต่คิดอิจฉา มัวแต่คิดเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น นี่คือวิบากกรรมที่ผู้ที่ มีจิตอิจฉาริษยาจะได้รับ สังเกตดูว่าคนที่มีความอิจฉาริษยานั้นไม่มีใครอยากจะคบ หรือถ้าหากว่าเขาอยากจะมีสังคม เขาก็จะต้องเอาตัวเองไปนอบน้อม ไปเป็นเบี้ยล่างของผู้ที่มีอำนาจ เพื่อที่จะอาศัยอำนาจของคนอื่น ในการที่จะทำให้ผู้อื่นยอมรับ จะไม่มีโอกาสที่จะเป็นหนึ่ง หรือเป็นผู้นำ คนแบบนี้ไม่มีใครที่จะให้ความสนใจ จึงจำเป็นที่จะต้องอาศัยบารมีของคนอื่นเกาะเขา เพื่อที่จะให้ตัวเองมีตัวตนอยู่ในสังคมนั่นเอง จงสังเกตดูว่าเป็นอย่างนี้หรือไม่ และแม้ว่าจะเป็นอยู่ในสภาพนั้น จิตก็ยังร้อนรนร้อนรุ่ม มักจะหาเรื่องที่จะนำมาตำหนิคนนู้นคนนี้คนนั้นอยู่ร่ำไป เพื่อที่จะให้คนอื่นมองว่าตัวเองดี ประเภทว่ายกตนข่มท่าน แต่เชื่อเถิดว่าคนประเภทนี้ ต่อหน้าคนหนึ่งก็พูดดี แต่นินทาอีกคนหนึ่งให้เขาฟัง แต่เมื่อไปเจออีกคนหนึ่งก็ทำเหมือนลักษณะเดียวกัน ความจริงปรากฏจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครให้เกียรติ ไม่มีใครให้ค่า นี่คือคนที่อิจฉาริษยา ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ พึงอย่าได้ไปทำนิสัยแบบนี้ เพราะนี่ไม่ใช่วิสัยของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ใช่แนวทางดั้งเดิมของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ดังนั้นสิ่งใดที่ไม่ใช่แนวทางที่ดี เราอย่าได้ไปทำ เพราะผลกรรมที่จะตามมานั้นย่อมส่งผลที่ไม่ดีต่อเราอย่างแน่นอน และที่รู้ๆกัน ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหากทำสิ่งใดที่ไม่ดี ก็จะสะท้อนกลับมาหาเราถึง2เท่า หากคุณได้เจอคนแบบนี้ อย่าได้ไปให้ค่า อย่าได้ไปใส่ใจ แม้เขาจะอิจฉาคุณ คุณจงภูมิใจ ภาคภูมิใจว่าตัวเองเป็นคนที่มีดี และอย่าลดค่าตัวเองลงไป เพื่อที่จะไป ทำตัวให้ต่ำ เหมือนกับเขา อย่าได้ไปคิดอิจฉาริษยาใคร จงยกระดับจิตใจของตัวเองให้เป็นผู้ที่มีจิตใจที่ดีงาม มีความเมตตากรุณา มีจิตที่คิดดีต่อผู้อื่น ยินดีต่อผู้อื่น อย่าได้คิดร้ายต่อผู้อื่น เพราะนั่นเป็นการที่ดึงตัวเองลงต่ำ และจะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีแต่เรื่องราวที่ไม่ดีเข้ามายุ่งยากในชีวิต และจะทำกิจการงานสิ่งใดก็ไม่ราบรื่น ใครที่รู้ที่ได้สัมผัสคนที่มีนิสัยอิจฉาริษยา ย่อมไม่อยากจะเข้าใกล้ ย่อมไม่อยากจะคบค้าสมาคมอย่างแน่นอน ฝากผู้ที่มี กากบาทกลางฝ่ามือทุกท่านไว้ด้วยความปรารถนาดี ท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กรุณากดไลค์และแชร์ออกไป ให้ผู้ที่ยังไม่รู้ได้รู้ เพื่อจะได้เป็นข้อคิดเป็นสติเตือนใจ ขัดเกลาจิตวิญญาณของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือให้ยกระดับสูงขึ้นนั่นเองค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ท่านไม่เป็นผู้ที่เหยียดหยามผู้อื่น ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ท่านไม่เป็นผู้ที่อิจฉาริษยาผู้อื่น ขอให้ยกระดับจิตใจของคุณสูงขึ้นสูงขึ้น แล้วคุณจะพบทางสว่างแห่งชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่าน ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ และถ้าหากว่า คุณถูกใจอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ